จูงกันมานะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีบ่ลูก
โอ้ยสบายดี โอ้
จูเจียกันกี่
แบบนี้บ่จูงแบบนี้บ่ ฮะ เวลาไปห้องน้ำจูงกันแบบ เอา
เดี๋ยว วันไหน
Là chùa à? Ờ, chữ ở này à?
ไปเบิ่งมีหยังเด้ในรถในรางนี่เนาะ พอจะมีกระต้มขนมให้น้องเพิ่นอยู่บ่มีนมแพ็คหนึ่งเอา
จะ
ไป
เด้อ
ย่างเอาล่ะ ขอบใจไว้ขอบใจนะบาเลยไป ขอบใจเด้อสิ
ใจเด้อ
พี่น้องเนาะเข้าสู่ EP ต่อไป มาเยี่ยมน้อง น้อยก่อนเฮ้ยเกิดบ่ใส่อีกแล้วสบายดี ฮะขอฟังเสียงแหน่ อึ๊บ ไอ้สาวน้อยนี่พี่น้องเอ้ย ไปเข้าห่มก่อนมันแดดไปบ่ฮ้อนตีนบ่ ฮะ
เลย
บ่ใส่เกิบ
ไปอ้อย
เฮ็ดหยังอยู่ลูก
ไป เย่
โอ้ เฮ็ดพี่สังอยู่
เย่
เฮ้ยกวดขี้เหงื่อ เห็นหุงเห็นเฮืองอยู่บ่แม่ตู้
เอ้ย
จูงกันมานะพี่น้องเอ้ย
สวัสดีบ่ลูก
โอ้ยสบายดี โอ้
จูเจียกันกี่
แบบนี้บ่จูงแบบนี้บ่ ฮะ เวลาไปห้องน้ำจูงกันแบบนี้บ่ลูก
เออแบบนี้
เลย
แม่ตู้เฮ็ดหยังอยู่น่ะ
เออ กี่กูจูเจียขี้เหนียวกี่ลูก้โอ้
โอ ยบ่ย่านเหยียบฟืนเหยียบไฟบ่เห็นหุ่งอยู่บ่
งอม
งมเอา
เออเออ
โอ้ย
ป่ะละสินะ ละสิป่ะ
บอกป้าเบิ่งบอกเบิ่งบอกแม่เบิ่ง น้าบ่าวชื่อหยัง
ดัง ดังตะบ้าจอไหน
บ่อุ่น
บ่าวหยังเกาะ
บ่อุ่น
บ่าวบุญหยัง
บ่อุ่นสาละวัน
จื่อจำกันได้อยู่เนาะ
ป่ะละสิ
เอาสาวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ตัดภาพมาเนาะทางครอบครัวน้อง น้อยเนาะขอบคุญก่อนอื่นก็ ขอกราบทักทายสบายดีบัดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาเยี่ยมมายามทางกีฬาเนาะโอ้ยย่านแม่เจ้าตกขุมนี่เด้เนาะขุมห้องน้ำนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มีทั้งท่อ ห้องน้ำเนาะ
โอ้ย
แล้วก็ทางเสาห้องน้ำมาแล้ว
โดย
เนาะ ผู้ใดมาให้น้องล่ะ
เออ
บ่เสี่ยง
เบาเสียงเนาะ
โดย
เบาเสียง เอามาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เริ่มแรกก็คือนี่แหละพี่น้องเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้น้องเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ ห้องน้ำเก่าเนาะ ต่อเติมทางห้องน้ำให้เพิ่นก่อนว่าซั่นเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยส่วนทางบุญก็ มามื้อนี้เนาะก็ มีทางแม่ ใจดีเนาะแม่ทาวัลรัตน์พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ ส่งข้อความหาบ่าวบุญเนาะของเช้านี่ เพิ่นว่าอยากจะ ร่วม สมทบช่วยเหลือ ครอบครัวน้อง น้อย เพิ่นว่าแม่ทวัลรัตน์เพิ่นว่าอยากซอยเจ้า เฮ็ดห้องน้ำ
โดย
เพิ่นสิสมทบเนาะ เพิ่นมีงบประมาณ บ่หลายแต่เพิ่นก็อยากซอยเนาะ เพิ่นว่า สิส่งเงินมาให้บุญซอยสมทบเฮ็ดห้องน้ำให้เจ้านี่ 2,000 บาทเด้อ
โดย
เป็นเงินกีบเฮาก็
ไปสร้าง
พอได้ไว้จ้างสร้าง เนาะ สร้างเฮาในบ้านเฮานี่มีบ่ สร้างเฮ็ดห้องน้ำมีบ่
ไม่
นั่งลงหลังลง
ดูก็
ปกติสร้างเพิ่นนี่เฮ็ดห้องน้ำนี่ราคาเท่าใดแม่
จักแล้วขอยถามก่อนลูกเอ้ย พวกไปสร้างห้องน้ำเนี่ยถามจะได้ถ้าได้
โดย เอาแล้วค่อยว่ากันเนาะ บุญก็สิมาแจ้ง
โดย
เนาะให้น้อง น้อยแล้วก็ทั้งแม่ได้ฮู้เนาะ บุญก็ มีผู้ใหญ่ใจบุญให้เป็นสะพานบุญให้อยากจะช่วยเหลือทางด้านห้องน้ำให้เจ้าเด้อ บ่อนปลดทุกข์พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าต้องให้
โดยตั้งอ่ะ
อีหล่าเพิ่นไปเข้าห้องน้ำ ไกลแล้วก็อยากให้เข้าห้องน้ำดีๆนับมื้อนับใหญ่เป็นสาวเนาะ เป็นหยังหน้าคือบวมๆมื้อนี้ หึ
อืม
ฮะ
มันเป็นไอมันไอมันขึ้นหน้ามัน เบิ่งมันเงา เงาหน้าตามัน
บ่ล่ะ
มันบ่ได้สบาย
เหงาบ่
โดย
คิดฮอดน้าบ่าวอยู่บ่นี่เราบ่ได้มาหาหลายมื้อ
<laughs>
น้าบ่าวมื้อบ้านเฮาก็มา
ไป <laughs>
ได้หยังกินข้าวมื้อนี้ บ่ลูก
กินหน่อไม้
กินหน่อไม้หน่อไม้มาแต่ไส
โดย
เอาเจ้าจงใช้ไปไปขึ้นไป
ฮะ
เอื้อย
เอื้อยหยังมาให้ เอื้อยเอามาให้
เอื้อยข้อยโดย
เพิ่นไปหาบ่
โดย
ไผแกงเจ้าแกงเองบ่
บ่
<laughs>
<laughs>
แกงเองเป็นอยู่บ่นี่
บ่
บ่เป็น
โดย
แซ่บอยู่บ่ ยังบ่เซาไออยู่พี่น้องเอ้ย
บ่เช้าอายยาลูกชื่อให้มันจะหมดเลยมันกินนั่น
จักว่า
มันเช้าแต่มันเช้าแต่ฮ้อนโตมันเช้าฮ้อน
กินยา กินยาแล้วก็ไปกินขนมหวานก็บ่เซาง่ายคือเก่าหั้นแหล้ว
โอ้ย
<laughs>
<laughs> มันกินตลอดเอ้ย
เนาะ
<laughs> ขนม น้ำส้มน้ำย่างอายมาตอนมัน เบาหลีเบาย่างมาตอนกินเอ้ย กินยามันบ่เช้า
น้องหลาก็คลำเอาเด้อลูกอดกินก่อน
ตันฮะอายไปตันจ้าจ้าเครื่องเงียม
อดกินก่อนจั่งเซาไวว่าได้เจ้ากินยาแล้วก็ยังกินขนมคือเก่าก็
เอ้
มันบ่เซาง่าย
โอ้
<laughs> เห็นบ่
มันคันคออีก
มื้อนี้มีไผมาเยี่ยมมายามแหน่แล้ว
โดยบ่มีไผมื้อนี้ลูก
มีไผบ่ก็เลยเหงามื้อนี้เนาะ
แน่ เบิ่งลูกก็เจ็บหัวพ่อเจ้าก็บ่ได้สบายหมดเฮือนเลย ลูกมื้อนี้บ่ได้ไปไสลูกชายหันอายอีนี่ บ่ได้รับจ้างรับหยังนอน
แต่แล้วเขาว่าไข้มันเข้าเรือนไผแล้วก็ เป็นติดต่อกันเลยไข้หวัดช่วงนี้
แม่น่ะแต่ต่อแล้วพนงพนงแล้วพนงพนงไข้
เป็นไข้หวัดใหญ่ เนาะ
ต้มน้ำฮ้อนแม่น่ะกินน้ำฮ้อน ใส่เกลือกิน
ต้มน้ำร้อนใส่เกลือ
<laughs> คันคอ
มันแก้ได้บ่แม่
ก็ธรรมดาแหละลูกเอ้ย
โอ้
ธรรมดานี่กินน้ำฮ้อนน่ะ บ่งพอเจ้ากินอัมปีพอเจ้าหันอมอัมปีเอ้า <coughs>
<laughs> อ้ายเนาะ ห้องน้ำนี่เพิ่นสิ ลงอยู่นี่แล้วบ่แม่คุ้มนี่บ่
โดยโดย
ที่เพิ่นขุดไว้นี่บ่
นี่ขุดบันไม้นี่อีกลงบันไม้นี่
ลงบ่อนใดบ่อนใหม่
นี่
บ่อนใหม่เนาะ ตอนนี้ก็มีห้องน้ำเอ้ยมีปูเอ้ยมีไอ้เสาแล้วก็มี ท่อเนาะ
ทอสีน้อยแล้วลูกมาหันเศร้า
ก็ยังขาด แห่ทรายและบาดนี่เนาะ
แม่น
แห่ทรายพี่น้องเอ้ย
เบาลีเบาลีเอามาให้แม่ช่วยซอยแม่หันผ้าแอบ
หือ
ผ้าแอบเฮือนนี่
ผ้าแอมเฮือนผ้ากระจาด
โดยผ้ากระจาด
อืม
สิบพื้น
เอาไว้แอมนี่เนาะ
โดย เนี่ยมันมีผ้าปูอีกคอนำบาลีลูกเอ้ยชอยหาปลาปูผ้าปูนี่
อืม อืมอืมอืม ຈັ່ງໃດກະເບິ່ງກັນໄປເນາະ ທາງບ່າວລີກະຈັກຊິຊ່ອຍຈັ່ງໃດ ແລ້ວກະມີແຕ່ວ່າໃນນາມສະພານບຸນເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນກະບອກສຽງໃຫ້ທາງຜູ້ໃຈບຸນ ໃຈບຸນເພິ່ນເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າເພິ່ນຢາກຊ່ອຍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍເຮົາກໍເປັນສະພານບຸນມາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊຸມເຮົາກໍໃນນາມສະພານບຸນກໍບໍ່ໄດ້ລ່ຳບໍ່ໄດ້ລວຍດອກ ຊຸມເຮົາກໍໄດ້ຫາກະຊຸມື້ນີ້ເພື່ອກຸ້ມຄອບກຸ້ມຄົວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍຢາກຊ່ອຍໃຫ້ເຈົ້າພໍມີຢູ່ມີກິນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຖ້າເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກຊ່ອຍມັນແລ້ວມັນທົ່ວພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າບຸນຖືກເລກຫົກໂຕກ່ອນ ຖືກລອດຕະລີເມື່ອວານນີ້ກໍບໍ່ຖືກຊ້ຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີແຕ່ທຸກໄປໜ້າຊື້ເລກນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບໍ່ມີບຸນວາສະໜາ. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ມື້ນີ້ນ້າບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ໝາກກ້ຽງມາຊ້ຳ.
ໂດຍ.
ນ້າບ່າວຊື້ແຕ່ໄຕໝູ ເຄື່ອງໃນໝູ ກິນບໍ່ ເຄື່ອງໃນໝູ?
ໂດຍ.
ມາປີ້ງ ຫຼືວ່າມາຕົ້ມກິນເດີ.
ມາປີ້ງເອີຍ ຮະ ປີ້ງອ່າງອັນນັ້ນຮະ.
ມີເດ້ ເບິດແລ້ວບໍ່ ມີປາປ໋ອງເຈົ້າ?
ເບິດແລ້ວ.
ເບິດແລ້ວ.
ໂດຍ.
ກິນຕະຫຼອດ ກິນມີໄຫວ ກິນປອງປາຫັ້ນແຫຼະ ແມ່ນີ້ກິນຕະຫຼອດເລີຍ. ກິນ
ກິນປອງປາ ກິນໝີ່ໄວ
ກິນກັບເຂົ້າ. ຕົ້ມກິນກັບເຂົ້າ.
ໃສ່ລະປະ ໃສ່ເກີບນຳນ້າບ່າວ.
ປະຈະອາຍປະ ຈະກັບ ຈະກັບ
ຂອງແນວກິນນຳນ້າບ່າວປະ.
ຈະກັບນະ
ໃສ່ເກີບໄປລູກເດີ. ໂອ້ຍ ທີ່ທາງປະຕູເຮົາກະສະບາຍດີ. ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ບໍ່ສະບາຍອີກແລ້ວບໍ່? ເຈັບຄໍ. ເຈັບຄໍບໍ່? ເປັນຫວັດ.
ເຈັບຄໍ ເປັນຫວັດ ເປັນໄອນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ໝົດເຮືອນ.
ເບິດເຮືອນເບິດຊານ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປົກກະຕິແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປທາງໃດກະ ເຂົ້າທາງໃດກະຫຼັງຄາເຮືອນນັ້ນເກືອບເບິດ. ເອົາໄປເອົາແມ່ນະລູກ. ເຮົາກໍຮູ້ຈັກຄວາມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະວັງຕຳຫົວເດີ. ເອົາ ເອົາ.
ອັດວັນໄຫນ?
ຊື່ອັດໄຫນອ່ະ?
ເຈີ
<laughs> ເອີຍ
น่าจะกลับไปนะ แน่
ไปลูกหลานไป
ไปไปตึงอายปะ
ไป <laughs> มักขนาดบ่ขนมน่ะบ่
โดย
ฮะ
โดย
มักขนมก็บ่เซาง่ายแหล้วลูก หึ มักขนมก็บ่เซาเป็นหวัดง่ายแหล้วเจ้า กินขนมหวานซับ <laughs> กินขนมหลายก็นานเซา คิดฮอดน้าบ่าวอยู่บ่
โดย
<laughs> เคยเห็นแล้วบ่ได้มาเห็นเนาะ อึ๊บ คะแนนแต่แดดพี่น้องเอ้ยเนาะ มันบ่เปื้อนบ่เปื้อะ อึ๊บ นี่อ่ะ
ใจเด้อ
โดยถ้าก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเบิ่งมีหยังเด้ในรถในรางนี่เนาะ พอสิมีข้าวต้มขนมให้น้องเพิ่นอยู่บ่มีนมแพ็คหนึ่งเอ้า ไป
ใจเด้อ
เอ้ยย่างๆๆ <laughs> ข้าวเที่ยงนี่กินแล้วบ่ข้าวเที่ยงข้าวเพลนี่
บ่
ยังบ่กินอยู่
โดย
กินแต่ข้าวเช้า
โดย
ยังบ่อยากบ่สรุป
โดย
<sighs> เห็นทางน้องแอนก็อุกใจพี่น้องเอ้ยวนก็ได้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ แต่ว่าบุญก็ถ้า ซื้อหยังมาใส่ร่วมครับ สมทบกับเบาเสียงเพิ่นเนาะ เออ ไว้กินเด้อเฮ็ดแนวใดกินก็เฮ็ด
โดยโดยอ่างจงปีเงอะลูกเอ้ย
ปิ้งกิน จ้ำแจ่ว
มันก็ตกกันนะหมอ
ลา
ประตูเพิ่นก็ขี่ตลอดบ่รถนี่
โอ้มันขี่เอ้ยนี่มัน เจ็บหัวเจ็บคอจะมานั่งนอนอยู่เฮือน เมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยมันขี่ตลอดแถวนี้
<sighs> ทางอ้ายไปทางใดจะไปเฮ็ดเวียกบ่
ยังมื้อนี้เจ็บหัว
ห่าน
บ่ได้ไปมื้อนี้
มีแต่ผู้เจ็บผู้เป็นบาดนี่
มีผู้เจ็บเบิ่งมันอายเจ็บหัวบ่ได้ไป
อากาศก็เปลี่ยนตลอดเนาะ ลมเป็นยังไงเนาะตอนเช้าหนาวกลางคืนก็หนาว
หนาวได้มาในช่องสามมื้อบ่ได้อาบน้ำ
น้องหล่าน่ะบ่ได้ไปโรงเรียนเลยแหละนี่เนาะ
บ่มันไม่ได้ไปเลยโรงเรียน
อ้าวหมู่ครูลืมแล้วบาดนี้
<laughs> แล้วไปโรงเรียน
หมู่ครูลืมแล้วลืม
นึกว่าแม่ว่าไปโรงเรียนเนี่ยหมู่ บังละบังคอยไออั่นแอะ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 
<laughs>
พอมันมุมันไอเนี่ยมันหักเลยออกเลยหักมัน
อืม
<coughs> เมื่อวลีว่าวหันให้ได้ไอ้นางเนี่ยแม่มันเงาหน้าตามันเงามันไม่ได้ชาวไข่หัน
เหงาตลอดปานนั้นเหงาเนาะล่ะเนาะ
เออมันเงา
เจ้าบ่ได้เมื่อยบ่น้องน้อย
อืม
เมื่อย
เมื่อย
โดย
โอ้ยเนาะ หาชีบวมกว่าเก่า อืม อืม
เปล่าเนี่ยเต้าเหรอ
อืม <laughs> เอาเด้อเด้อเนาะกะบ่มีหยังแล้วบาดนี้เด้อมาเยี่ยมมายามซื้อแนวอยู่แนวกินมาฝากแล้วก็ มาแจ้ง ข่าวดีก็ว่าแม่นเนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นอยากร่วมช่วย
โดยโดยโดย
เหลือเนาะ 2,000 บาทพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็สิจัดการบริหารเบิ่งว่าสิซื้อหยังมาบ่หรือว่าเป็นสังกะสี
โดย
หรือว่าเป็นทราย หรือว่าเป็นปูน โอ้ยังหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะเฮ็ดห้องน้ำก็บ่แม่นง่าย เนาะ 20,000 30,000พุ่นละพี่น้องเนาะ เครื่องของซุมื้อนี้ก็แพงค่าสร้างอีกเนาะ เอาคอยว่ากันเนาะมีจะได้ก็บุญสิมาแจ้งตืมอีกเด้อ
โดยโดยโดย โดย
จังไดก็คอยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอามีแต่ให้ท้องให้ทางน้อง น้อย นมมือขึ้นลูกหล่ะ
น้ำมือไอ้น้ำมือขึ้นไอ้น้ำมือขึ้น
ขอบใจแม่ทวรัตน์
อ่ะไปไม่
เด้อ
โดย
ไปจะอัน
ขอบ
ใจเด้อแม่เด้อ
แม่ทวรัตน์
แม่ทวันนั้น
ที่สุดสวย
เฮ็ดสวย
ทางน้องน้อย
ทางน้องน้อย
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
หาเว้าต่อไปบ้างบัดนี้
ใจเด้อ
เจอมันลืมแล้ว
โดยโอ้มาเกี่ยงกินบ่มาเกี่ยง
<laughs>
โดย
จำมาเกียงไง
ไปเอามาเกี่ยงไป
อาจารย์กดไปปะ
น้าบ่าวซื้อให้ไป
ไอ้บ้านเจ็ดน่ะ
มาขายมาเกี่ยง ขายในเริ่มมาเกี่ยงนี่
เอ้ย
ขายโลเท่าไหร่
โอ้ย
โล50,000ตัวใหญ่ตัวน้อยเอาตัวไหนลูกเอาตัวน้อยตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
โดย
เอาตัวใหญ่โลหนึ่ง
ให้แม่เขาเนาะ
เลย โลหนึ่ง50,000
พ่อละบ่มีจริงแม่ละบ่เห็นเลย
แม่น แม่น่ะบ่เห็นหุ่งพ่อก็บ่มีขา
เออ
ย่างบ่ได้ เอาล่ะ ขอบใจไว้ขอบใจขอบใจนะบ่าวนี่ไป ขอบใจเด้อสิ
ขอบใจเด้อ
ใช่
เออ ไปซะเอาไปให้ทางพ่อกับแม่กินเด้อ
โดยก็ไปหม่อมฮะเบามา
เด้อซะแม่เด้อพ่อเด้อเฮาเมื่อก่อนเด้อ
เออโดยโดยโดยขอบใจลูกเด้อขอบใจ
เดินทางไปทางอื่นก่อน
ใจเด้อ
หลาย
มื้อหน้าเฮาสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ๆโดยที่ไปนะ
ไปซะเนาะบ๊ายบายเด้อล่ะเด้อ
ไปกัน
มาดูไป <laughs> ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางกระบวนก็สิได้เดินทางไปทางอื่นก่อนบัดนี้เนาะมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวดีเนาะทางครอบครัว น้องน้อยเนาะมีทางแม่ใจบุญเนาะเพิ่นเป็นคนไทยแต่เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะ เพิ่นอยู่ ประเทศ เดนมาร์กพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากจะช่วยเนาะสมทบกับครอบครัวน้องเพิ่นเนาะจังใดก็ขอขอบคุณเนาะ ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแม่ทวรัตน์เด้อเนาะที่ช่วยทางครอบครัวน้องน้อยเพิ่นเนาะ ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงให้สุขกายสบายใจเด้อแม่เด้อเนาะ เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยเนาะให้หน้าที่การงานเนาะ ก้าวหน้าหรือว่า ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มานเนาะให้เฮงๆปังๆเด้อแม่เด้อที่มีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือคนทุกข์คนยากตลอดมาเนาะ ผมเชื่อว่าแม่ ต้องพบต้องเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะไปสำหรับคลิปนี้ FC เบิดทุกท่านเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณเนาะที่ให้การติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญ สาละวันและก็ทีมงานเฮาโดยตลอดมาเนาะคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์กันเข้ามาเนาะ ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะให้โชคให้มานเด้อให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุขทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี